สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับเจอผมอีกเช่นเคย วันนี้ก็มาเล่นเกม Free Fire ผมอยากรู้เรื่องเสียงแล้วว่าทำยังไงให้เสียงพูดผมมันเสียงเสียงในเกมอะมันมันเบาขึ้นเพราะว่าผม รู้สึกว่าเสียงในเกมมันดังจนผมไม่ได้เสียงตัวเองแล้วตอนนี้ผมขออนุญาต เบาเสียงนะครับเพราะผมต้องพูดดังๆแล้วขออนุญาตเบาเสียงเกมนะครับว่า ผมกลัวมันไม่ได้ยินอะผมไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ได้ยินนะ หรือว่าคลิปผมมันดังเกินผมต้องลดอะไรหรือเปล่าถ้าถ้าใครรู้ก็พอพยายามคอมเมนต์นะครับว่าคลิปที่ผมได้ผ่านมาไม่มีใครคอมเมนต์เลย คือขออนุญาตคือคอมเมนต์ให้ผมรู้ว่าผมนะทำ YouTube ครั้งแรก ทำ YouTube แล้วว่าผมอยากลองทำผมอยากเป็นคนดังครับเอาง่ายๆอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือรหัสผมฮะ ใครอยากเล่นก็เล่นมาได้ครับไอ้มาได้เลย ผม ผมใส่ชื่อ ยู ไอ ดี ไว้ที่ช่องตัวผมนะครับตรงคำอธิบายนะ ตรงคำอธิบายว่าผมส่งมาให้ผมใส่มาให้แล้ว ยู ไอ ดี เพื่อนแล้วก็ ยู ไอ ดี ผมนะฮะ จริงวันนี้ก็มาเล่นเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก วันนี้เรามาเล่นเอ่อหมาป่าดาดีหมาป่าเดียวดายครับ เราเอาโมโคไปแล้วกันนะครับทุกคน เล่นคนเดียวเลย ไปฮะ ในคลิปนี้ผมลงตอนเช้าแล้วกันนะผมอัดประมาณผมอัดไปแล้วตีหนึ่งยี่สิบเก้าผมลงตอนเช้า อืมผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน ไม่เก่งวะ ผมยาแบบ เพราะมันปาระเบิดไหมทุกคน มันย่อ มันจะยิงผมหา โอ้ยเหี้ย ตาย ผมว่าผมต้องปรับไอ้นี่แล้วคือมันมันมัน ไอ้เนี่ยผมต้องไว้ตรงเนี้ย ผมไม่ค่อยต้องผม โอเคฮะ มาฮะทุกคน ฮะ เฮ้ยทุกคนเอาเลย ได้ครับผม ตอนนี้ผมอาจจะเล่นผมจะเงียบๆบ่อยนะคะว่าผมง่วงมาก ผมรู้สึกว่า ผมง่วงเพราะว่า ไม่ค่อยได้ คือวันนี้ผมกะว่าจะไม่นอนนะ อะไรวะ อุ้ยเหี้ย นี่หัวแม่นจัดอะ โอเคไปต่อ เราจะผมอาจจะอ่านไม่ค่อยเยอะนะคนคลิปนี้ผมอ่านตอนเช้าแล้วกันเนาะ นี่ที่ตู่ โอ้เก่งจัดเลยเฮียนี่แม่นหัวมากอะ เมื่อกี้มันอยู่ไหนตรงนี้เหรอ ผมเจอละ เหี้ยเหี้ย เหี้ย อะไรวะกูจะรู้ไหมมองมาได้ไง ไอ้เหี้ยนี่แม่นเกินอ่ะผมว่าโปรเปล่าวะ คือมันมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นเดี๋ยวทุกคนมันวิ่งเร็วปะ ผมไม่ มันมีโอกาสจะเป็นสูงมากที่จะเป็นโปรเนียนอ่ะ โอ๊ยกระสุนเมาคุย เหี้ยตายแม่ง ไหนอะทุกคน ไอ้โง่นั่นนะ มันอยู่ไหนอะทุกคน โอเค มันยิงฝั่งนู้น เอาหัว เกือบตาย เอาไปครับมันมีเสียงรบกวน ไปครับผมชนะครับ
I see you all. I see everything now.
นิน วันนี้ผมเรียกแมวนะฮะมันนอนอยู่ ผม มาลองดูฮะว่าจะแรงตอนแรกผมอยู่เจ็ดดาวเนี่ยผมลงรถมันเหลือสี่ดาวแล้วแม่งเอ้ย พี่โจนนี่เสียงคนเปิดไมค์วะ
The true clash is upcoming between me and Horizon.
คือถ้ามันแหลกก็ขออภัยนะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดี โอ้ทำไมผมเมาเล่นสี่สี่แล้วมันแหลกวะ คนมาเวลาผมเล่นสี่สี่มันจะแหลกตลอดเลย ถ้ามันแหลกก็ขออภัยอาจจะถ้ามันจะกล่าวหน่อยผมบอก โอเค ดูครับผม ทุกคนไม่รู้เลยเห็นไหมมันรู้เปล่าวะ ผมจะแหลกมาก โอ้โหทุกคนเนี่ยผมก็จะค้างตลอดเวลาเลยตอนเนี้ย โทรศัพท์กากเลยโอ้ยทุกคน ครับผม ไว้
Double kill. ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
คือถ้ามีใครรู้ว่าไอ้ตัวไอ้ วง
You may have brawn, but I have the brains.
เอาอะไรดีวะ ถ้ามีใครรู้ว่าไอ้วงกลมนั้นมันเอาออกไงก็บอกผมด้วยนะ ผมไม่ค่อยถนัด คือบางคนมันถนัดแต่ผมไม่ถนัดไง โอ้ วีอ่ะ โอ้ทุกคนไปเลยอ่ะ
ช่วยด้วย
ไปเลยอ่ะเมื่อคืนโอ้ยเออเมื่อกี้เนี้ยโดนเต็มๆเลย
ขอบคุณนะ
ผมไม่ให้เพื่อนชุบดิ โอ้ย ชุบกระปุ่นไปไม่ได้เลย
First blood.
เรียบร้อย คือต้องบอกถ้าเอาก่อนบอกกันแล้วทำรอบนี้มันหนักผมอาจจะไม่เล่นสี่สี่อาจจะ ถ้าจะอุ๊ย ถ้าเล่น Free Fire ผมอาจจะไปเล่นแบบฟุกเนี่ยกับเพื่อนเออเป็น Roblox มาให้แน่นะที่ผมไปเล่นกับเพื่อนเพราะ Free Fire มันชอบเวลาผมอาจจะไม่ค่อย อาจจะขออภัยอาจจะเพิ่มไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งผมเพิ่งกลับมาเล่น โอ้ยฟังไม่ได้อะคุย ว่าหลังเหรอ ก็จบละ ไวจัง
ขอบคุณนะ
You may have brawn, but I have the brains.
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ผมไม่แน่ใจว่าเราจะแพ้ชนะเพราะมันคือแรงมันโอ้เหี้ยใจเย็น เพราะว่าแรง
First blood.
แรงผมมันสูงจัด โอ้เชี่ยกูเกือบไม่รอด เดี๋ยวบอลมาก่อนกัน เพื่อนกูไปช่วยมึงไม่ได้นะบอกไว้ก่อนกูปั๊มยาอยู่ ตัวสุดท้ายแล้วครับ ผมจะไหวปะวะ โอ้ไม่ไหวอะอะไรว่ามึงไม่ตายได้ไงอะ
Triple kill.
ไอ้เออ ที่ผมเงียบเพราะผมตั้งใจเล่นอยู่ตอนนี้ ผมขอเงียบแป๊บนึงนะฮะ เปิดบทเงียบ ชิบหายแล้วคน เฮ้ยฝั่งนู้นมีเหรอ เฮ้ยเพื่อน มาห้าหก โอ้ไม่ไหวอะ
Double kill. This is nothing to worry about. I always have a backup plan.
ผมรู้สิบชิบหายแล้วทุกคน
ขอของหน่อย
เอ้าผมซื้อบทแรงหมุนนะ
ขอบคุณนะ
เก็บไปฮะ โอ้ยเพื่อน
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ไม่ได้ โอ้ยไปชุบไม่ได้
First blood.
ไปฆ่าผง อย่าฆ่านะเพื่อนเดี๋ยวกูตายเฮ้ยเทียมเราซ้ำเทียมเราได้ครับผม เฮ้ย
Double kill.
สวย มันมันไม่มีซองนี่ ไปฮะขอตัดสินตานี้ตาสุดท้าย ผมจะชนะหรือไม่มาลุ้นกันครับ มันเปิดวะ เอาทำไม ทำไมอุ้ยเชี่ยระเบิดอืมเขาทัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ยทีมเราเก่งมากอะ อุ้ยชนะแล้ว ไม่ต้องแล้วมั้ง โอ้ยพวกเราเก่งมากอะไม่ทำอะไรเลยอะ ชนะครับผม ผ่านมาด้วยดีครับ ห้าดาวแล้วเอาดาวกลับคืนมาได้ฉัน เกือบ เสียดาวแล้วทุกคนผมผมคิวไปสองน้ำมินหนึ่งพัน
I see you all. I see everything now.
ท่านต้องมีเท่าไหร่แล้ว โอเคครับก็ขอจบไม่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคลิป Free Fire คืนนี้ผมก็มาเล่นเฉยๆนะไม่มีอะไรมาก คือถ้ามุมีเป็น อี พี จริงผมอาจจะดัน สี่ สี่ร้อยตานะ ซึ่งต้องขออนุญาตพี่วินโลเกตที่เขาทำเป็นเขาเขาเป็นคนทำ สี่ สี่ร้อยตา ซึ่งก็ขออนุญาตขออนุญาตเอามาทำมั่งนะครับก็ขออนุญาตพี่วินจริงๆถ้าพี่วินมาดูคลิปนี้ก็ขอขออนุญาตครับถ้าถ้าขออนุญาตก็ขอบเขาก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับไปขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ผมคือแรงบันดาลใจผมการเล่นสีเล่นเกม Free Fire ก็พี่วินนี่แหละครับเอ้ยทุกคนผมเร็วสี่สิบเอ็ดเร็วได้รางวัลได้คิก เนี่ยคือรหัสผมใครอยากเล่นก็ add มาได้ครับผมรับเพื่อนอยู่ตลอด <laughs> ก็ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับเมื่อเป็นการพลาดคลิปใหม่จากผม ซึ่งผมพยายามจะจะทำคลิปให้ดีที่สุด นะครับพยายามฝึกทำคลิปให้ดีที่สุดถ้าผมทำคลิปก็พยายามฝึกครับผมพยายามฝึกอยู่ตอนนี้ก็หาคนมาช่วยทำคลิปด้วยครับตอนนี้ก็มีเพื่อนผมแล้วหนึ่งคนก็คือคนนี้ครับ นี่ครับคนนี้ครับมาช่วยผมทำคลิป คนนี้นะฮะก็คือบีมครับ สามแอดมันแอดกันเล่นแอดมันเล่นแต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่น Roblox มากกว่า Free Fire นะครับ โอเคก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาชื่อ Roblox กับเพื่อนผมเนี่ยส่วนชื่อ Roblox ก็คือของเพื่อนก็คือคนนี้คือบีม ผมจะเอาลงไว้ให้ในคอมเมนต์หรือว่าอาจจะลงไว้ในให้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ ครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ